มาดูกรณีนี้หน่อยค่ะ หลวงพี่ทักครับ
ทักครับอีกแล้ว
ทักสาวชัยนาทชวนไปหลับนอน ปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้เขาทำยังไงรู้ไหมคะซ้อนแผนซะเลย
ครับ
แล้วเรียกตำรวจไปซุ่มจับหลวงพี่คากุฏิเลยค่ะ
นี่ เปิดหน่อยตำรวจ อ้าวทำอะไรกันเนี่ย
นี่เป็นไงคะคาหนังคาเขาอะ
ทักครับเป็นไงฮะ
นี่เลยซ้อนแผนไปเรียบร้อยตำรวจสภ.เมืองชัยนาทไปเคาะประตูแล้วก็เรียกหลวงพี่ให้เปิดประตูกุฏิบนเขาค่ะพอเปิดโป๊ะมาเท่านั้นแหละคิดไม่ถึงเลย
ที่ทำเนี่ย
มีผู้หญิงอยู่ใส่ชุดชั้นในอะค่ะเปิดประตูออกมา
เตือนนะบอก
แล้วก็ตัวหลวงพี่เจ้าของกุฏิก็อยู่ในสภาพเปลือยกายล่อนจ้อนแล้วก็
แล้วก็ เป็นพระ ก็คือ
ตกใจอะค่ะเจอตำรวจ
ถ้าจะทำอะไร
เหตุการณ์นี้เกิดช่วงเมื่อวานนี้ตอนเย็นๆตำรวจเขาได้รับแจ้งจากผู้หญิงคนหนึ่งอายุ
ให้สึกก่อน และไม่ใช่มาทำอย่างนี้นะ เพราะว่า
34 ปีเธอเป็นสาวชัยนาท
วัน
ครับ
บอกให้มาซุ่มจับพระลูกวัดอายุ
นี้ก็คือพอดีเปิ้ลเล่นทวิตเตอร์ค่ะแล้วก็
23 ปีรายนี้
เออ
หลังจากที่ตัวเธอเองเนี่ยถูกชวนให้มาร่วมหลับนอนในกุฏิ
มันมี
สอบถามหลวงพี่ค่ะ
ครับ
หลวงพี่บอกมาบวชแก้บน
บวชแก้บน
บวชแก้บนได้3 เดือนทีนี้มันเหงา
เปรียวเหรอฮะ
ก็เลยเชิญผู้หญิงคนนี้ค่ะมาร่วมหลับนอนที่กุฏิอยากจะฝากให้ฝ่ายหญิงเขาซื้อเบียร์มาติดมาด้วยนะโอ้โห
เออนี่หลวงพี่นี่คือพระนะคุณผู้ชมนะ
ค่ะส่วนฝั่งผู้หญิงบ้างฝั่งผู้หญิงเล่าให้ฟังบอกโพสต์หาคนรู้ใจใน
เออ
Twitter เสร็จแล้วทีนี้มันก็มีผู้ชายคนนึงเนี่ยแหละค่ะติดต่อมาทักครับมาตอนแรกไม่รู้หรอกว่าเป็นพระเพราะว่าผู้ชายคนนี้ใช้คำพูดแบบ
ครับ
เชิงแทะโลมอะค่ะ
ครับ
แล้วก็ชักชวนมาหลับนอนแบบโจ๋งครึ่มเลยต่อมาผู้ชายคนนี้เปิดเผยตัวว่าเป็นพระเธอตกใจมากเธอบอกโอ้โหอย่างนี้ไม่ได้นะมันไม่เหมาะสมเลย
อ้าว ครับ
ก็เลยยอมเอาตัวเข้าเสี่ยงทำยังไงดีซ้อนแผนให้ตำรวจมาจับกลุ่มซะเลยค่ะ
อย่างหนึ่งพอเข้ามาแล้วก็ไม่คิดว่าเขาจะแบบอนาจารเลยลวนลามเลยคือแก้ผ้าแก้อะไรอย่างนี้เลยคือภาพมันก็มีอยู่แล้วอะค่ะคือเราก็เต็มใจที่จะทำให้สังคมรู้ว่าเป็นยังไงค่ะ
วันนี้ออกมาแฉเลย
วันนี้คือก็คือออกมาแฉเลยค่ะพร้อมที่จะแฉที่จะเปิดเลยเปิดได้เลยค่ะคือ แค่ประกาศหาคู่ค่ะหาคนรู้ใจ แล้วก็ให้ DM ค่ะไม่ได้สาว sideline หรืออะไรค่ะ มาภาพมันก็มีอยู่
ตอนนี้ตำรวจนำตัวพระรูปนี้นะคะมาให้ทางเจ้าอาวาสทำพิธีลาสิกขาแล้วก็ออกจากวัดทันที
ครับ อืม
เรียบร้อยผู้หญิงคนนี้ใจเด็ดมากนะ
ครับ เออ
ออกมาแฉใช้วิธีนี้เลยอ่ะ
นี่นะฮะวงการสงฆ์ตอนนี้หลายคนก็บอกว่าโอ้โหศรัทธาฉันอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพระดีๆก็มีนะฮะ
ค่ะ
วันดีสนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้